สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ครูนุชจะพาพี่น้องไปพบกับเจ้าทอง หรือทองแท้หรือเจ้าทองปทุมราช อยู่ริมอ่างเก็บน้ำห้วยหินกอง ชื่อคอกเพิ่นชื่อว่าแหล่เพชรฟาร์ม ตั้งอยู่ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นอายุยังบ่ถึงสองปีเด้อพี่น้อง ฟันน้ำนมก็ยังเต็มปากอยู่ สูงร้อยห้าสิบกว่าๆนี่ล่ะค่ะพี่น้อง โตใหญ่โตยาวคัก หล่อแท้ๆพี่น้อง เอามาให้ชื่นให้ชมนำกันแบบเต็มๆเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วก็เบิ่งนำกันแล้วก็กดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ครูนุชแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เพิ่นเชื่องแรงเด้ค่ะ ครูนุชไปใกล้ก็บ่เป็นหยังบ่เหวี่ยงบ่วีนตาฮักคัก ไผมักก็มาเบิ่งเอาเองเด้อค่ะ อยู่ฟาร์มเพิ่น เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ
อันล่างเขาอยู่ไปตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ พ่อเราเรียน เอามือหน้าอีกเทียนึงนะ
อืม
ออนนะครับหรือฟาร์มผลิต
ค่ะ
ฟาร์มแร่เพชรฟาร์ม
ค่ะ
อันนี้ เพิ่นซื้อเจ้าทองครับอันนี้เจ้าทอง
อืมเจ้าทอง
เจ้าทองปทุมราชครับ
ค่ะไซส์ใดค่ะ
อ่าพ่อพ่อนี่ปู่เบิ้มครับ
พ่อเป็นปูเบิ้มปูเบิ้ม
ครับผม แม่แม่นี่สายอุทัยครับแต่เป็นสายสายอุทัยบ้าน
ปูเบิ้ม ปูเบิ้มหรือเบิ้มพันล้าน
ๆเบิ้มพันล้านล่ะครับ
อ๋อพ่อเบิ้มพันละพันล้าน แม่สายอุทัย
ครับผม
ค่ะสูงตะกี้นี่วัด ร้อยห้าสิบกว่านี่ล่ะเนาะท่วมกระท่อกัน เดี๋ยวเด้อเจ้าของสูงเท่าใดก็เจ้าของ
ผมสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
เจ้าของสูงร้อยเจ็ดสิบสี่เบิ่งเอาเด้อค่ะเพิ่นจะสูงร้อยห้าสิบกว่าอยู่ อายุเท่าใดค่ะ
อายุยี่สิบเอ็ดเดือนครับ
อายุยี่สิบเอ็ดเดือนยังบ่ถึงปีเนาะค่ะเนาะ
ยังไม่ถึงสองปีครับปีกว่าครับ
อ๋อยี่สิบยี่สิบเอ็ดเดือน ยังไม่ถึงสองปี อืม
ปีปีกว่าครับ
ปีกว่า อืม เนี่ย
ครับ
ค่ะ เลี้ยงก็ง่ายแม่นบ่เชื่อง
ครับผมยังง่ายอยู่ครับ
ค่ะ
หูอยู่บนหูอยู่
ค่ะ ออกเดินสาย เอ่อ ออกผสมอยู่บ่ ได้ผสมอยู่บ่ตอนนี้
บ่ครับยังครับยังท่านเลย
เพิ่นยังหน่อยอยู่เนาะ
ครับผมยังอายุยังหน่อย
ค่ะ อายุยังยังหน่อยอยู่
ปล่อยเพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยครับ
ค่ะ ว่ายังบ่ได้รับผสม จะถ้ามีคนมาถาม ถามขอแบ่งนี่สิแบ่งอยู่บ่ตัวนี้
เพิ่นเพิ่นเศร้าคิดเรื่องแบ่งล่ะครับที่แรกที่แรก
บ่
ที่แรกคือสิแบ่งนะครับเพิ่นเศร้าคิดล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับ
อ๋อค่ะ
เพิ่นเอาไว้พัฒนาสายพันธุ์อีก
อ๋อค่ะ ค่ะ เบิ่งโคนหางเนาะโคนหางแบบง่ายหนึ่งเด้อลูกเบิ้มพันล้านหน้าตาดีดี
ยืนดีเท่า
อืม ดูไข่ดูไข่
ยืนดียืนดี
ดูไข่ดูเล็บเล็บก็งามเนาะ เล็บก็งามบ่
ครับผม
บ่มีทิฏฐิเลยเนาะ
รีบธรรมชาติเลยครับบ่ได้บ่ได้แต่งครับ
อืมเล็บธรรมชาติบ่นี่
ครับผม
เบิ่งเล็บเอาเด้อค่ะเสียดายเนาะบ่ได้อันนั้นบ่ได้แบ่งจักอ่อง
ห้องห้องนึงครับ
อ่อ่องแตกหนึ่งอ่อง เรื่องหน้าตาก็งาม
สองห้อง
อืมสองอ่องค่ะ
ครบเครื่องอยู่ครับครบเครื่องไทยๆอยู่
ครบเครื่องครบเครื่อง ค่ะ แต่สูงบักสูงใหญ่เนาะขาใหญ่
แข่งขาไง
ค่ะ ยังบ่ถึงสองปี ท่วมหัวคุณนุชแล้ว ท่วมหัวคุณนุชแล้ว บักล้อหนึ่ง ค่ะ เลี้ยงง่ายบ่เลี้ยงจังใดนี่
ยังง่ายอยู่เลยครับ
เอาไป
ตอนนี้บ่ได้ให้กินหญ้าเขียวเลยครับให้กินแต่ฟางครับ
ให้กินแต่ฟาง
ครับผม
บ่มีหัวอาหารบ่
ก็มีอยู่ครับ
อืม
ก็มีให้หัวอาหารเพิ่นเนี่ยเพราะว่าหญ้าเขียวบ่มี
อ๋อหญ้าเขียวบ่มีค่ะ
หญ้าเขียวบ่มีก็ต้องเสริมหัวอาหารให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ อืม เอามาแต่ไสค่ะ ไปเอามาแต่ไสคือแต่งามปานนี้นะ
เอาอยู่กับบ้านนี่นะครับ
หืม
อยู่ปทุมราชเฮานี่นะครับ
ค่ะ
อยู่บ้านอยู่บ้านน้อย
อยู่บ้านน้อย
อยู่บ้านน้อยนาดีครับ
เอามาตอนใดค่ะ
เอามาตั้งแต่เพิ่นอายุได้เก้าเดือนครับ
เก้าเดือน
แยกนมแม่มา
บ่ค่ะ เพิ่นสูงเท่าใดตอนเอามา
ตอนเอามานั่น ผมก็บ่ได้วัด น่าสิสูงร้อยสามสิบครับผม
ตอนน้อยๆอยู่บ่ เก้าเดือน
เก้าเดือนครับ
ร้อยสูงร้อยสามสิบประมาณโอ้ย
ประมาณสูงร้อยสามสิบครับ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะเจ้าทอง เจ้าทองงามเด้อ ถ้าถ้ามีคนมาให้ราคาดีๆนี่สิแบ่งบ่
เพิ่นเศร้าคืดแบงล่ะครับ
เพิ่นเศร้าคืดแบง อืม
ที่แรกที่แรกคนมาถามหลายอยู่เพิ่นเพิ่นเศร้าแบงล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะเคยประกวดบ่ค่ะเคยลงสนามบ่ตัวนี้
เคยลงสนามเทื่อนึงครับ
ค่ะอยู่ไสค่ะ
อยู่ตะการครับ
อยู่ตะการตอนอายุเท่าใดค่ะ
อยู่ใกล้ๆ ตอนเพิ่นอายุ
ฟันฟัน
ฟันน้ำนมครับหนุนฟันน้ำนม
รุ่นฟันน้ำนม
หนุนฟันน้ำนมครับ
ค่ะ กับ
ตอนนั้นเพิ่นก็อายุยังหน่อย
ยังหน่อยยังบ่ใหญ่ปานนี่แม่นบ่
ครับยังพันใหญ่ปานนี้
ค่ะ ได้รางวัลบ่ ยังบ่อ๋อเขาไป
บ่ครับ ได้ ออกรอบหาตัวสุดท้าย
ห้าตัวสุดท้ายอืมขนาดตัวน้อยๆนี่แบบอายุหน่อยเนาะอายุหน่อยแต่ตัวใหญ่
ครับผมอายุว่าท่านเขา
ฟันน้ำนมรุ่นฟันน้ำนมเด้อนี่
เขาเต็มกลัวแล้วครับ
ตอนนี้ฟันเท่าใดล่ะ
ตอนนี้ก็ฟันน้ำนุ่มอยู่ครับฟันน้ำนุ่ม
ฟันน้ำนมอยู่ นั่นเบิ่งเมื่อฟันน้ำนมตัวใหญ่ปานนี่ยังฟันน้ำนมอยู่
ยังฟันน้ำนุ่มอยู่ครับ
ค่ะเจ้าทอง
ขาแก้วเพิ่นสิโดนต้องสองปีครึ่งขึ้นนะครับสองปีครึ่งถึงสามปี
ค่ะ คิดว่าเพิ่นสิสูงเท่าใด
อันนี้ผมก็
เต็มที่นี่
ผมก็บ่จักคือกันว่ามันสิสูงไหนเท่าไหร่
เพิ่น ได้ได้วัดหมายถึงว่าได้วัดเป็นประจำ
ผมบ่ได้วัดเป็นประจำครับผมตั้งแต่เลี้ยงมันมานี่ผมวัดแค่สองเทื่อ
อ๋อ วัดแค่สองเทือค่ะ
สามเดือนสี่เดือนวัดเทื่อนึงครับ
อืมจ้าจ้าจ้างามย่างก็งามเนาะขาก็เนี้ยใหญ่ ลองย่างเบิ่งดูล่ะค่ะยังเห็นแล้วย่างและล่ะแต่ว่าย่างงามๆย่างงามๆเอาย่างงามๆลูกเจ้าทองทองงาม งามงามงามขาขาหลังบักใหญ่หนึ่งเนาะ ขาหลังบักใหญ่หน้าตาก็ดีนะครับ หน้าตาก็ดี สายอุทัยของแม่เพิ่นนี่มี ไอ้
เพิ่นมีน้องอยู่ตัวครับน้องเพิ่น
บ่ค่ะ
ลูกเก่าเจริญ
อ๋ออยู่ไสค่ะ
ได้ได้จักเดือนได้หกเดือนบ่
อยู่ไส
อยู่บัน
อยู่แถวนี้ละแม่นบ่
ครับอยู่บ่ไกลครับอยู่ อยู่เส้นไปทางมุกนี่ครับ
อืมเส้นไปทางหมกลูกเก่าเจริญใหญ่บ่ค่ะใหญ่บ่น้องเพิ่น
บัน บันนี่หยัง น้องเพิ่นก็งามอยู่ครับใหญ่อยู่
งาม
ถ้าเบิ่งอนาคตนี่คือกัน
ตัวแม่บ่หรือตัวผู้คือกัน
ตัวผู้ครับ ตัวผู้คือกัน
ค่ะแล้วตัวแม่ที่แอบเบิ่งนั่นมันมัน มันหยังน่ะ
อันอันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้ซื้อซื้อมา ซื้อมาขุนครับซื้อมาขุนซื้อมา
นั่นบ่ตัวนั้นน่ะ
ครับผมบ่ได้ซื้อมาเลี้ยง
เพิ่นสายใดเนาะ
ตาเป็น กล้วยบ้านเฮาเนี่ยครับกล้วยบ้านบ้านกล้วยบ้านบ้านสายบ้านเฮานี่แหละครับ
อ๋อควายบ้านๆไทยใหญ่
ครับผม
ตัวงามเด้อ ควายบ้านๆตัวงาม อืมไปเข้าร่มได้แล้วครับ เบอร์โทรแน่ค่ะเพื่อใครอยากมาเบิง
จำได้เวลาผมก็ได้
เบอร์อย่างเนาะ
ศูนย์หกสอง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์
ค่ะ
โอ้ผมก็จำอะไรได้แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเบิ่งเอาเดี๋ยวจะตัดถิ่มมาได้อยู่
จำ
เบิ่ง
เบอร์พอกับเบอร์เจ้าของซับกันอยู่
อืม
ศูนย์หกสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์แปดครับ
อ่าเว้าไหมเว้าไหมเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่งหนึ่งศูนย์
สี่สี่ศูนย์แปดครับ
สี่สี่ศูนย์แปดค่ะ มีสามเบอร์เนาะอีกสองเบอร์นะของพอ เบิ่งขาเด้อค่ะ เบิ่งขาขาเพิ่นเบิ่งขาเพิ่นอืม
ไปขาแข้งเพิ่นโคเพียเขาเหรอครับ
ค่ะพอแพ้เขาขาใหญ่ขาหลังใหญ่ ขาหน้าใหญ่ขาหลังใหญ่โตบักใหญ่
ขาแข้งใหญ่เล็บใหญ่
อืม เล็บงามเล็บ ขา
ยืนดีเท่า
เอ้ย ยืนดีๆยืนดีๆหางหางกับพอดีเนาะ
ครับผม
หางกับพอดี
หางมันยังสิออกไปได้อีกอยู่ครับช่วงหางมัน
บ่ค่ะ มันยังหน่อยเนาะ
ยังหน่อยอยู่ครับอายุยังหน่อย
ก็คิดว่ามันมันมันใหญ่เพราะว่ามันโตใหญ่
มันได้ปีกว่า มันถึงได้ปีกว่าเนาะ
ค่ะ ปีกลัวเด้อนี่ควายปีกลัว
จังว่าเอา เอาไปประกวดมันมันแพ้เขาหย่อนมันบ่เต็มซ้ำเขา
ค่ะ
มันบ่ได้แพ้เขาหลายดอก
ค่ะ
มันเขาเต็มกว่านะครับ เขาอยู่หลายกว่า
อืมเขาอยู่หลายกลัว ค่ะค่ะ
แพ้ความสมบูรณ์ครับ
ค่ะ
สมบูรณ์พันธุ์เขาดีกว่าว่าเขาอยู่เต็มกว่า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ ข้าวหน้ากะสิมาทายใหม่ตอนเพิ่นอายุหลายกว่านี้แล้วเนาะ ตอนเพิ่นได้รางวัลแล้วพุ่นละ
ครับผม
ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
โลกครับผมขอบคุณครับ
มี มีหยังเว้าอีกบ่ค่ะ
อันบ่ครับกาช่วงโควิดแล้วพุ่นละครับจังสิได้ออกเดินสายช่วงนี้ก็บ่กล้าไปไส
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
สนามสนามประกวดก็คือสิบ่มีเปิดละครับช่วง
ค่ะ เอาไว้ประกวดเนาะ
ครับผม ให้แบบอยู่ดอกเดียวเบิ่งห้าร้อยหกสิบพันก็คือ
อืมหุ่นดีค่ะ ค่ะ
เอาสนามได้นะครับแม่นบ่
ค่ะ